네,
มีลานจอดรถ เอ้ย มีลานเด็กขับรถ ไปอีกแล้ว ดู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 รอบใหม่รอบใหม่ เดี๋ยวก็จะบินสูงให้ดู พักก่อน เดินก็มา เหนื่อย หายใจแหกๆจอดแล้วหมดรอบ อันนี้จะเดี๋ยวไปดูอันนู้นต่อ ดูไม่หมดเลย ไปต่อไปต่อไปต่อ ดูดูฟ้าดูดูฟ้า พายุยังอยู่ดูฟ้า คนไม่เต็ม ตาลาย ดูไวกิ้ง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 กับไวกิ้งดูเขาเล่น ตกใจ เห็นแล้วก็น่าตกใจเนาะ ดูค่ะ วัยรุ่นก็ชอบนู่น จานบินจานบิน จานบินวัยรุ่นชอบจานบิน อันนั้นคนเล่นบ่อย สวนสนุกสวนสนุก จบแล้วจานบิน จานบินจบแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะ รอบเล่นรอบต่อไป ไปต่อค่ะไปต่อเดี๋ยวเราไป ดูเด็กเล่นน้ำกันอากาศมันร้อน เด็กเล่นน้ำอากาศมันร้อนเห็นไหม พ่อแม่ก็พ่อแม่ก็ยืนเฝ้า เด็กเล่นน้ำกัน มาดูตรงนี้กันต่อตรงนี้กันต่อ เด็กก็นั่งชิงช้า ชิงช้าสวรรค์เลย ชิงช้าอะไรอะบ้านเราก็เรียกอะไร หมดรอบ เร็วจัง หมดรอบแล้ว เดี๋ยวเราไปต่อ ไปต่อกันนะคะ ต่อกันนะคะดู ดูน้ำตก เขาเปิดน้ำตกให้เด็กเล่น ทางเข้า สระว่ายน้ำ ของเด็ก